JK โนสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับบ้านสไตล์สีหวานแหววนะคะ ท่านใดชื่นชอบสีโทนนี้นะคะ แปลงนี้นะคะ พร้อมเข้าอยู่ด้วยค่ะ แต่อาจจะรีโนเวทเรื่องสีกันใหม่หน่อยก็ได้นะคะทุกท่าน บ้านหลังใหญ่ค่ะ พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ราคาสุดประหยัดเน้นตามสภาพนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะ อยู่ในหมู่บ้านฉัน ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ พื้นที่ขนาด 36 ตารางวานะคะ ราคาเพียง 890,000 บาทเท่านั้น อยู่ใกล้สี่แยกตลาดผลไม้ตะพงนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 232/113 บ้านขายตามสภาพ พร้อมอยู่อาศัยได้ค่ะ บ้านอยู่ต้นซอย อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิท 150 เมตร และมีพื้นที่ให้จอดรถยนต์ได้ 3 คันเลยค่ะ สนใจมองหาซื้อบ้านอยู่จังหวัดระยอง เข้าไปชมพื้นที่แปลงจริงได้นะคะ บ้านหลังจริงพื้นที่กว้างมากค่ะ พร้อมอยู่ได้ด้วย รถเยอะก็จอดได้สบายๆ ทำเลดีๆแบบนี้มีไม่บ่อยนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามนัดชมพื้นที่ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้ หรือจะแอดตาม ID ไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อผู้ขายบ้านมือสองแปลงนี้เลยทีเดียว สวัสดีค่ะ